สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Ayesha Parati นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย แต่ว่าเราจะพาเพื่อนๆมากิน ราเมนของ ญี่ปุ่นนะคะ ที่ประเทศมาเลเซีย ร้านนี้ อยู่ที่ ไอ โอ ไอ นะคะ มีบรรยากาศของทางร้าน แล้วก็วันนี้เราสั่งเป็นราเมน special นะคะ พร้อมกับตัวสาหร่าย น้ำซุปของตัวราเมนนะคะ มีความเป็นญี่ปุ่นมากๆนะคะ มีความข้นนะคะ อืม ได้รสชาติของตัว สต๊อกไก่นะคะ อย่างเข้มข้นเลยค่ะเพื่อนๆ ในตัวของน้ำซุปนะคะ จะมีตัวเห็ดหูหนูดำด้วยนะคะ ที่เขาซอยมา กรอบและมันมากๆนะคะ และหอมมากๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับตัวไข่นะคะ จะเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีตัวเนื้อไก่ เนื้อไก่ตัวนี้นะคะ เขา เขาน่าจะเอาไปกริลนะคะ ให้มีกลิ่นของความหอมของตัวสโมกแล้วก็ไฟนะคะ หอมนะคะเพื่อนๆ หอมกลิ่นไหม้ๆนิดๆนะคะ อืม ไก่นุ่มมากนะคะ แล้วก็ละลายในปากเลยค่ะ นี่ตัวของเส้นราเมนนะคะ ราคาชามนี้อยู่ที่ สามสิบสาม ริงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตัว เอ่อ เราจะมาชิมตัว ตัวเส้นกันนะคะ เส้นจะเป็นเส้นแบบแบนๆนะคะ อืม ตัวเส้นมีความเหนียวหนึบมากๆค่ะเพื่อนๆ เราใส่สาหร่ายลงไปนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยแบบสุดๆเลยค่ะ อันนี้เขาก็มีตัวไก่นะคะ เหมือนเป็นลูกชิ้น เหมือนทำเป็นไก่บดนะคะ ชิมตัวไก่กัน อือหือ ไก่มีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นมากๆนะคะ มีกลิ่นของขิงอ่อนๆนะคะ แล้วก็นุ่มมากนะคะ ทั้งหมดที่กินนี่คือทุกอย่างรวมกันแล้วเข้ากันมากนะคะ แล้ววันนี้เราสั่งชาเขียวนะคะ เป็นชาเขียวแบบไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อน มื้อนี้ถือว่า perfect มากนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วกลับมาพบกับช่อง Ayesha Parati ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ขอลาไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย